กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับอาจารย์ยุทธพลนะครับ ช่องอาจารย์ยุทธพลนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ที่อาจารย์ประสบความสำเร็จมาในการบูชาพญานาค บูชาแบบไหนถึงจะถูกวิธี วันนี้อาจารย์มาเผยความลับเคล็ดลับที่ไม่ลับนะครับ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนอาจารย์นะครับ ในการที่จะทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ในวันนี้นะครับ ในวันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องที่อาจารย์บูชาพญานาคแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในช่องทางในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากที่อาจารย์ติดลบนะครับในชีวิตนะครับ หลังจากที่ติดลบในชีวิตก็คือไปอยู่ที่กรุงเทพนะครับทำงานเป็นรปภ.นะครับทำงานประจำนะครับ ทุกที่ที่อาจารย์ทำมาก็คือถือว่าลำบากเลยทีเดียว พอหลังจากที่อาจารย์มีการบูชาพญานาคชีวิตเปลี่ยนแปลงกันยังไงนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังโดยเล่าในส่วนที่แบบโดยย่อๆนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ อาจารย์ได้รู้จักคำว่าสวดมนต์เพราะอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้จักท่านนะพอดีเปิดไปเจออยู่ใน YouTube เช่นกันนะครับ วันนี้นะครับก็เลยทำตามที่เขาบอกดูนะครับทำตามบูชาตามที่เขาบอกดู หลังจากที่อาจารย์ทำผ่านไป1เดือนนะครับ ผ่านไป1เดือน พอวันที่เลขใกล้จะออกเนี่ยคือผลรัฐบาลไทยจะออกคือวันนั้นนะครับ วันนั้นอาจารย์ได้ยินเสียงที่แปลกประหลาดนะครับ เสียงเหมือนผู้ชายนะครับ มาพูดใส่ข้างหูนะครับ ว่า26นะครับ อาจารย์ก็ไม่รู้หรอกนะครับ ว่า26นั้นคืออะไรนะครับ คืออะไร แล้วก็วันนั้นก็เลยไปทำงานนะครับ ก็เลยไปซื้อนะครับ ข้างล่าง26ตัวเดียวนะครับ เลขตัวเดียวข้างล่างนะครับ ปรากฏว่าเลขออก26ครับ นั่นแหละเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดนะครับ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับ เกิดขึ้นอยู่3งวดนะครับ เกิดขึ้นอยู่3งวดนะ ทีนี้นะครับเป็นจุดเปลี่ยนก็คือถึงวันหวยออกอาจารย์จะได้ยินเสียงประหลาดนี้นะครับ จะได้ยินเสียงประหลาดนี้ตลอดนะครับผม ก็จะบอกเป็นตัวเลยนะครับ พอ4งวดเข้านะครับ พอถูก4งวดนะครับ เหนือธรรมชาตินะครับผมคนที่เห็นนะครับว่าทำไมถูกหวยบ่อยจังนะครับก็กลับเข้ามาถามนะครับ เผอิญว่าอาจารย์ได้โพสต์ลง Facebook นะครับ โพสต์ลง Facebook ส่วนตัวนะครับก็เลย นะ บอกตัวเดียวเด็ดๆนะครับหลังจากนั้นมีคนติดตามพันกว่านะครับชีวิตของอาจารย์เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง จากไม่มีคนรู้จักก็เริ่มมีคนรู้จักนะครับแล้วก็บอกเลขมา15งวดนะครับ15งวดเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนะครับซึ่งมีคนรู้จักเรานะครับอาจารย์ก็เลยทำสบู่ออกมาขายนะครับเป็นธุรกิจออนไลน์นะครับในยุคนั้นนะครับ ทำการตลาดออนไลน์นะครับในยุคนั้นเป็นสบู่แอปเปิลนะครับซึ่งยอดขายดีมากนะครับคนถูกหวยรวยเบอร์ก็มาอุดหนุนมาสนับสนุนอาจารย์ จนวันนั้นนะครับ อาจารย์ได้ลาออกจากงานนะครับได้ลาออกจากงานแล้วก็ไปขายไก่ทอดนะครับไปขายไก่ทอด ไปขายไก่ทอดตามหน้าโรงงาน ทั้งขายไก่ทอดทั้งไลฟ์สดขายสบู่นะครับ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ1อาทิตย์ผ่านไปนะครับรู้สึกว่าเหนื่อยมากนะครับ ก็เลยหยุดขายไก่นะครับเพราะว่ารายได้จากการขายสบู่เนี่ยอาทิตย์เดียวได้ประมาณ 500,000 นะครับต่ออาทิตย์เดียวนะครับที่อาจารย์ทำมาอาทิตย์เดียวเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต จนได้สร้างเทวาลัยทุกวันนี้นะครับเชื่อว่าเป็นเพราะพานครูพญานาคที่อาจารย์ไหว้ ในวันนี้เราจะไม่พูดยาวนะครับ จนตอนนี้ มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าตั้งแต่เราตั้งพานไหว้พญานาคมาเนี่ย มีความที่ว่า มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของอาจารย์เองนะครับวันนี้จึงนำมาแบ่งปันให้ทุกคน ได้เห็นเหมือนอาจารย์และลองไปทำตามดูนะครับ พานครูพญานาคนะครับก็จะมีนะครับ1นะครับดอกดาวเรือง1พวงนะครับ มีน้ำ1แก้วนะครับ มีธูป5ดอกนะธูปปกติเนี่ย5ดอกมีดอกดาวเรือง1พวงธูป5ดอก นะครับมีน้ำด้วยนะ1แก้วแล้วก็เทียนเป็นเทียนเล็กแบบนี้นะครับเทียนเล็กแบบนี้5คู่นะครับ แล้วก็ใส่เงินในพานนะ16บาทเป็นเหรียญบาทนะครับเป็นเหรียญบาทแบบนี้นะครับ16บาทใส่เข้าไปในพานนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับผม ตั้งนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หลังจากนั้นให้สวดคาถา4คำนะครับ ติอะวะอุ ติอะวะอุ ติอะวะอุนะครับ4คำนี้นะครับเป็นการเชื่อมโยงนะครับการเชื่อมโยงการสื่อถึงองค์ปู่พญานาคราชทุกหมู่เหล่านะครับ เสร็จแล้วให้เราอธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานว่าบุญใดที่ข้าพเจ้ากระทำมาดีแล้วขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้แก่มวลพญานาคทุกหมู่เหล่าทุกตระกูลทุกสี หากท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้แล้วขอให้ท่านจงประทานพรโชคลาภความสำเร็จให้แก่ลูกข้าพเจ้า ชื่อนายนี้นางนี้นะครับบอกให้ชัดเจน แล้วก็จุดธูป16ดอกไปปักนะครับ ที่ กลางแจ้ง นะครับ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหมดขาดกันนะวันนี้แล้วก็ปักลงพื้นเลยนะครับ ปักลงพื้นธูป5ดอกนี้ไม่เกี่ยวนะครับ16ดอกนี้จุดต่างหากนะครับ แล้วลองทำดูนะครับชีวิตจะเปลี่ยนนะครับลองไปทำดูนะครับ ชีวิตก็จะเริ่มเปลี่ยน แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ทำควบคู่กับการสวดมนต์นะครับให้เราสวดมนต์ไปด้วยนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปด้วยนะชีวิตก็จะเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับนะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม สนใจวัตถุมงคลนะครับก็แอดไลน์เข้าไปนะครับ @naka168 นะครับ ใส่แอดข้างหน้าด้วยนะครับผม ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมอาจารย์นะครับอาจารย์จะนำเสนอ คลิปใหม่ๆทุกอาทิตย์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอนำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ